สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องฝากธง Channel อีกแล้วเนาะค่ะ
มื้อนี้สิพาพี่น้องไปกินบักแงวไปหาบักแงวนะคะไปเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้อง ทางไปก็เดินทางไปนาเจ้าของนี่แหละค่ะฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องบ่จักความอยู่ ต้องไปหาแนวส้มๆแก้ค่ะ ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบักแงวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมากคอแลน ภาคกลางนะพี่น้องเรียกว่าหมากคอแลน อีสานนี่ค่ะหมากแงว รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ เปรี้ยวน้ำหวานนิดหน่อยขึ้นอยู่กับต้นนะคะพี่น้องบางต้นก็เปรี้ยวไปเลย แต่ว่าต้นที่เราสิไปเอานี่ เปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง โอ้บักม่วงก็สุกค่ะพุ่น โอ้บักม่วงก็หล่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นบักม่วงก็หล่น จอดนี้ก็ได้ดอก เฮาสิย่างไปเด้อบัดนี้ค่ะสิย่างไปหาต้นมันค่ะบัดนี้ ไปค่ะย่างค่ะ มื้อนี้ สิไปเบิ่งกันนะคะว่าเราสิเอาบักแงวด้วยวิธีการใด มากับ พลทหารค่ะมื้อนี้ <laughs>
พลทหารมันตายอยู่ไส
ฮะ
เขาก็สิตายแล้วสิว่า
พลทหารจอมปลอมค่ะ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ย่างมานิดหน่อยนะคะ จอดรถแล้วก็ย่างมาจักหน่อยฮอดแล้ว
แม่
เห็นบ่ค่ะพุ่น แดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้องพุ่น ซูมซูม เฮามาเอาไปกินแล้วหลายเทื่อเนาะค่ะแต่ว่าเฮาบ่เคยถ่ายคลิป พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ เนี่ยค่ะต้นต้นใหญ่แล้วเด้ค่ะพี่น้องโอ้อายุหลายปีแล้วค่ะ เงี้ยวต้นนี้ ของเจ้าของนะคะบ่ได้มาลัก
Wow.
ของตัวเองค่ะ
คุยสนุก
พูดเอาพี่น้อง แดงจึงครึ่งอยู่พุ่น
เอาไปยังยัง โอ้
โชคดีขนาดนี้ค่ะ ที่มีอยู่พอปกติ ก็ซื้อกิโลละ
มาคืนเลย
ยี่สิบห้าสามสิบผู้ได้ค่ะพี่น้องบอกก็ ลิ้นจี่ป้าเนี่ยค่ะแดงได้ทีพอดีแล้วค่ะพี่น้องจำนี่
ไม่ มันคือเป็นหมู่กัน ฮะ
มื้อนี้ เฮาสิเอาโดยวิธีการ คืนเอานะคะพี่น้องผู้ใดมีเด็กหน่อยเบิ่งอยู่ เด็กหน่อยเด็กเล็กเบิ่งอยู่อย่าทำตามเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกตายค่ะ <laughs> ห้ามคืนเองนะคะเด็กหน่อยนี่ต้องให้ผู้ปกครองเบิ่งน้ำค่ะ อันนี้เฒ่าแล้วค่ะคืนได้
กูไม่สิขึ้นฮอดพุ่นมาเนี่ย
เอามาเบิ่งก็ได้บัดนี้พี่น้องสิต้อยแล้วเฮ็ดอันเฮ็ดแห้งบ่ได้เลยค่ะ มันสิล่นเหียเมิดเลยค่ะบ่ได้กินแซ่บค่ะบาดนี้สดๆจากต้นเลยเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อจากตลาดแซ่บกว่ากันหลายเติบเลยเด้อค่ะได้มาแล้วค่ะได้มาแล้ว
เอา
ไปค่ะวันนี้มีคนรับใช้สองคนนะคะ
นี่มาโกครับผม มาตามลงมาเลย
โชว์แน่โชว์แน่คุณนะโอ้ยเสียย
หลังจากที่ไปขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเพียนอะได้
อู้ได้หลายแฮงเด้อพี่น้องคุณเยอะมากมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อมากินด้วยกันนะคะคุณหลายแฮงเด้อพี่น้องคุณกินเบิดบ้านนี่ผู้เดียวพะอยากมาเด้อแซ่บเด้นี่หมักคอแลนคุณคุณเอาพี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่ๆคุณ
พอแรง
มาแล้วพี่น้องบัดนี้หอนย้ำกินแล้วหอนหอนย้ำแกะแกะใส่ถ้วยได้บาทนี่
ให้บึ้มบึ้มบอก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เบิ่งเบิ่งเขาอั่นว่านแหไปพร้อมเด้บรรยากาศดีดีพี่น้องพูดนะสองหนุ่มว่านแหส่วนอีฉันกินค่ะเบิ่งได้เบิ่งสองหนุ่มพี่น้องเขารุ่นป่าอยู่
นี่ให้เราบ่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ให้บ่
สองหนุ่มกำลังงมปลาอยู่ค่ะได้แล้วเด้พี่น้องได้ปลาแล้วได้บ่ปลาน่ะเรียบร้อยค่ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะผุ่นน่ะตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องอู้มาโชว์พี่น้องแน่มากินบักแงวก็ได้ปังบ่าค่ะ ไปเบิ้งปานแป่นพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อหมานค่ะ เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจ มาหาปลานะคะ
ครับพี่น้อง
ใหญ่ซ้ำแขนผู้ถือเลยค่ะ คุณเอาพี่น้อง มือเอาโชว์ใหม่เนี่ยข้างๆเนี่ย คุณตัวใหญ่อยู่แล้วค่ะหนักประมาณจะ พอกิโลป่ะค่ะ ตัวนี้
ประมาณโลกว่าอยู่ครับ
หมูประมาณโลกว่านะคะเพิ่นว่า
แม่นบ่
<laughs> แม่นบ่ล่ะตาสร้างมาตรฐานบ่เนี่ย
เปลี่ยนใหม่แล้วว่า
เจ็บ
เอาเอาออกมา
มันออกเลย
เอา
ไป
<laughs>
เอาได้วะ
เด้อพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งบักแงวต่อ คนค่ะคน อืม อยู่อะยัง เยอะมากๆเลยค่ะ มาได้พี่น้องสิกินแล้วได้บาดนี้มา กินน้ำกันค่ะ แล้วเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อบาดนี้พูดนะ อู้แต่แซ่บค่ะ มากินน้ำกันค่ะ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ บ่ได้ซื้อค่ะ อืม แซ่บค่ะ เปรี้ยว อืม บ่เปรี้ยวมากนะพี่น้อง เปรี้ยวกำลังดี บ่กินไหนค่ะ บ่เคยกิน พุ่นนะพี่น้องอู้ย พุ่นนะ อืม อุ้ยน้ำลายแตกของข่อยบ่พุ่น มาแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บ มากินน้ำกันค่ะพุ่น แซ่บอีหลีพี่น้อง เป็นปีละเทียเนาะค่ะพี่น้อง ผลไม้ตามฤดูกาล
ไม่รู้โคตรทำ
ให้งัวแล้วงัวกินแล้ว
แต่แซ่บบ่พี่น้องปุ่นน่ะเบิ่งสีสัน อย่าระบายอ่อนๆค่ะ
เขียวๆกันปลาซิวหลายๆบ่อยู่จักอันไหม
ผู้ลางคนนะพี่น้องกินฮอดในมันพุ่นเด้แต่ว่าขอยบ่กินน้ำหมูดอก พุ่น อืม อืม สุดยอด ผู้บ้าก็เล่นน้ำเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้บ้าก็เล่นน้ำให้เบิ่ง อยู่บ้านนอกเขาสำบายสำบายเลยพี่น้อง บ่ต้องมีรถติด บ่ต้องมีมลพิษ มีแต่ ป่าไม้เต็มอยู่พี่น้อง บรรยากาศก็ดี มีงัวมีควายเนาะค่ะ สุดยอดแล้วพี่น้องความสุขที่หาอยู่ไสบ่ได้อีกแล้วในเมืองให้เฮาบ่ได้ค่ะตรงนี้ พูดนะพี่น้อง เบิดง่ายบ่นี่ผู้เดียวมื้ออื่นเช้า สิลุกขึ้นว่าบ่พี่น้องนี่ ระบายแห้งแล้วค่ะคูณสองแล้วนี่ระบายอ่อนมันบ่อ่อนแล้วค่ะมันเต็มถ้วย พูดนะพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันค่ะพูดนะพูดนะเบิ่ง อืม แซ่บเด้อพี่น้องเปรี้ยวพอดีพอดี เฮ็ดแจ่วต้องเฮ็ดเค็มน้ำจักหน่อยค่ะ เค็มนิดๆมันสิมาตัดกันกับความเปรี้ยว เข้ากันพอดีค่ะบัดนี้ อู้เจียวสีแดงจึงครึ่งพี่น้องเบิ่ง พูดน่ะอู้แซ่บบ่จะว่า
เออว่านแท้ไหมครับ
ปลานี่ เนื้อบ่หลายเด้พี่น้อง ได้หลายกว่าเนื้อ โอ้บังเบื้องนั่นค่ะ เบื้องนั่นพี่น้อง
ลงตามทางตัวน่ะ
มากินบักแงวได้พี่น้องแต่ว่ามาได้เบิ่ง สอนพร้อม สอนหยังนี่ สอนสู้ย่างค่ะทั้งกุ้งทั้งปลาเซียวทั้งปลาคอ สอนทุกอย่างค่ะ
หมุนเร็ว
ด่างใหญ่โพดค่ะพี่น้อง
โค้งตีโค้ง
คนสอนสิล่มตึงก้อนค่ะ เบิ่งน้ำกันค่ะพอได้บ่
กันละ
ใหญ่ๆเลยพี่น้องด่างเขานี่
โอ้หาเลย คือรถ
เฮ้ยเพิ่งขึ้น มัน
ไม่แล้ว
เมื่อยปะค่ะ
โอ้
เกือบตาย
ด่างใหญ่เกินเหตุอันควรค่ะเกือบเต็มสาค่ะ อ่าเบิ้งเบิ้งสัมสัมผัสนะคะสัมผัสพุ่นนะเบิ้งนะพี่น้องซูมซูม
เกือบ
เมื่อยปะค่ะ
สุดยอดครับต้องเก๊กกันก่อนนะ
<laughs> เมื่อยปะได้ก็ต้องเก๊กล้อมาสั่นค่ะเพิ่นว่า
เก็บ
<laughs> นี่พี่น้อง ได้บ่
ได้หมก
ได้บ่ มานหรือเปล่า มานบ่จ้า
บ่ปานใด
บ่ปานใดว่าซั่นพี่น้องขนาดดังบางใหญ่ได้อนี่ว่าแม่นสิเบิดสา
โอ้โดดไปแล้ว
ดังผีจ้างหนัง
<laughs> ผู้ชายหากินค่ะบ้านนี่ ผู้ชาย
หาจมให้ลูกเดียวครับ
<laughs> ธรรมดาละค่ะ เด้อไพ่เบิ่งพี่น้องโอ้
เพื่อความสดและความกรอบ
โอ้ โอ้โอ้ตาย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 มื่นมื่น นี่พี่น้อง ได้บ่หลายดอกใส่น้ำแข็งไว้พร้อมเพราะว่านี่สิบ่เน่า
ไปก็ไปต่อ
ไปเยอะอ่อนนี่ซะก่อน
เราบอกว่าแล้วรอพี่น้องว่าจังไหนนอว่าแล้วรอบ่
สนใจปะครับ
<laughs>
ลูกพ่อหวานนี่
ซื้อหยังก่อ ซื้อใหม่ครับ
ไม่ครับ
พ่อฮิโน่ครับ
เบิ่งนู่นล่ะพี่น้อง ด่างบักย้ายหนึ่ง กินบักแง้วไปพร้อมพุ่น กินบักแง้วไปพร้อม เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมพี่น้อง พุ่นนะ
เขานี่ละ มันว่าเขานี่แล้วว่าเป็นไปได้ยังไง
โฟกัส
สำหรับมื้อนี้ช่องฝากธง Channel เนาะค่ะก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะว่าเราสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ